แน่นอนตอนนี้ไม่อย่างนั้นนะเราอยู่บนเวทีที่น่าจะมากๆสุดความเชื่อว่า เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพมหานครก็คือโซเฟียฮอลล์ตรงนี้นั่นเอง ว่า นะ ใช่คือเดินทางมาจากวงไหนของกรุงเทพก็คือสะดวกสบายมากต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะที่คุณเตรียมพร้อมเป็นอย่างสูงนะฮะ เป็นทีมงานบอกตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้วตอนนี้ ทีมงานเรา ทุกคนต้องเริ่มที่อยู่ที่แล้วนะ ทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะเรา ต้องสร้างปรากฏการณ์พร้อมกันนะครับกับงาน Dailynews Awards 2024 นะฮะภายในงานนี้นะครับฝากทุกคนเล่นแฮชแท็กพร้อมกันก็คือ #Dailynews Dailynews Awards 2024 นะครับสามารถเลือกได้2ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Dailynews Dailynews ออนไลน์แล้วก็อินสตาแกรมนะครับ @dailynews_ig และ @dailynews.png นะครับแล้วก็สามารถเช็คอินที่นี่ได้เลยที่ฮอลล์แล้วก็เอ็มซีเก็บช่องนะครับ
สามท่านนะคะต่อไปแล้วนะคะ เริ่มต้นกันด้วยผู้ประกาศข่าวเดลินิวส์ออนไลน์แล้วก็เป็น มิสแกรนด์จันทบุรี 2024 ด้วยเป็นใครไปไม่ได้นะคะนั่นคือคุณทิพยากรคงสวัสดิ์ค่ะ
นะฮะมาแล้ว
มาหรือยังนะ เราพูดชื่อ เป็นคนที่สองเลยค่ะเป็นหัวหน้าฝ่ายข่าวของยูทูบเดลินิวส์เลยค่ะ
ได้ครับ ครับ
ไทยรัฐมิ่งขวัญค่ะ มาเลยขอเสียงปรบมือให้คนใหม่หน่อยค่ะ
สุดท้ายมาเป็นคนเลยนะฮะเพลงช่วยเพลงนะฮะแล้วก็ท่านที่สามนะฮะสินพยา
แอนดารารัตน์นะคะผู้ประกาศข่าวเดลินิวส์ออนไลน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือ ค่ะ
เป็นกำลังใจนะฮะ นี่ครับเชิญเลยครับยืนหล่อๆสวยๆ ผู้สื่อข่าวทุกท่านเลยนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทาง CEO นะคะเปิดชัตเตอร์ 1 2 3 4 5 เปิดเรื่อยๆไปถึงก็ได้ค่ะ ถ่ายภาพกันมุมปังกันดีในหน้าจอเลยค่ะ
ตอนนี้เลยนะฮะตอนนี้ก็มาแล้วที่แรก ผู้ประกาศข่าวของเดลินิวส์นะฮะ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้ว รางวัลของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นที่เลยครับกับที่สุดของที่สุดแห่งปีครับรางวัลแรกนะรางวัล